ตำรวจหอบสำนวนหลักฐานคดีคลิปเสียง ยื่นอสสฟ้องฮุนเซนพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง ผบกสทหนึ่ง นำสำนวนการสอบสวนคดี คลิปเสียงฮุนเซนจำนวน ห้าสิบ หน้า รวมหนึ่งแฟ้ม ให้อัยการสูงสุดพิจารณามีคำสั่งตั้งพนักงานสอบสวน โดยมีนายศักดิ์เกษมนิสัยโยก ผู้ตรวจการอัยการ ในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เป็นผู้รับสำนวนพลตำรวจตรีศิริวัฒน์กล่าวว่า กรณีที่นายสมคิดเชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนบกสทหนึ่งเพื่อดำเนินคดีกับผู้ใช้บัญชี Facebook ชื่อซัมเด็จฮุนเซน of Cambodia ซึ่งมีการเผยแพร่คลิปเสียงการสนทนา ระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา โดยเห็นว่าอาจเข้าข่ายเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร และความผิดอาญาอื่นที่เกี่ยวข้อง ต่อมาคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของบกสทหนึ่งได้ดำเนินสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในเบื้องต้น พบว่าพฤติการในคดีดังกล่าว เป็นการกระทำความผิดที่ได้กระทำนอกราชอาณาจักรไทย ซึ่งตามบทบัญญัติของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ยี่สิบ กำหนดให้อัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ หลังการสอบสวนแล้วเสร็จ ทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนบกสทหนึ่งจึงได้นำสำนวนการสอบสวน พร้อมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ส่งให้อัยการสูงสุด เพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจ ทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ยี่สิบ กำหนดให้อัยการสูงสุด มีอำนาจมอบหมายให้พนักงานอัยการ หรือพนักงานสอบสวนรายใดดำเนินการสอบสวนแทนได้ ทั้งนี้เป็นดุลพินิจของท่านอัยการสูงสุดในการพิจารณาดำเนินการพลตำรวจตรีศิริวัฒน์กล่าวว่าสำหรับผู้กระทำความผิดนั้นเป็นแอดมินเพจมีจำนวนมากกว่าหนึ่งคน ส่วนสมเด็จฮุนเซนเป็นผู้กระทำผิดร่วมด้วยหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนการสอบสวน ส่วนสำนวนคดีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยื่นเรื่องให้พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เกี่ยวกับเรื่องการสั่งฆ่านักการเมืองพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชา จะแบ่งการสอบสวนไปอีกจำนวนหนึ่ง ด้านนายศักดิ์เกษมกล่าวว่า ในส่วนขั้นตอนของอัยการสูงสุด หลังจากรับสำนวนแล้ว อัยการสูงสุดส่งสำนวนไปให้สำนักงานอัยการสอบสวน เพื่อพิจารณาสำนวนคดีว่า ความผิดนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ยี่สิบ เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรหรือไม่ หากเห็นว่าเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร สำนักงานอัยการสอบสวนจัดส่งความเห็นให้อัยการสูงสุด ในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนคดีนอกราชอาณาจักรตามกฎหมาย หรือให้อัยการสูงสุด มอบหมายให้ตั้งพนักงานสอบสวนคนใดคนหนึ่ง หรือพนักงานอัยการเข้าร่วมสอบสวน ซึ่งหลังการสอบสวนจัดส่งสำนวนกลับมาให้อัยการสูงสุดพิจารณา ว่าคดีมีมูลพอฟ้องไม่หรือไม่ หากคดีมีมูลพอฟ้อง จะยื่นฟ้องต่อศาลอาญา จากนั้นหากจำเลยไม่มาปรากฏตัวที่ศาลจะต้องมีการขอออกหมายจับจากอินเตอร์โพลตามขั้นตอนต่อไป